ันพรดีมองเนี่ยเพิ่นกำลังเข่ากรรมอยู่เพิ่นว่าครูพาอาจารย์ก็เลยมีโอกาสเดินจงกรมนั่งภาวนาแม่บุญทุกบุญนั่นแหละในเหตุสิบสองเฮ้าหันดีบัตสุบุญแต่ว่าดังเถื่อกับเศร้าย,ย่างเดียวก็แล้ว เพ่นเธอเดียวก็วแล้วว่ายางหลายก็สวดม่นสามขึ้นมือตีซีกะหงายพระเขา่าอ้อยเลี่ยงพระเท่าหันหนึง่งพระกระโบหลายแปดรูปเก้ารูปเท่าหันหนึง่งจังสีนะ่ะบุญยัางกระสางบวกคือบุญเขากรรมบุญเขากรรมในหันยางหน่อยก็เก่าขึ้นแม่นบอก แมนตัวอืมเห็นบอกเก้าคื้พุ่นสนะิบมือพุ่นขั้นเข้ากรรมแลวบ่ได้เมื่อไหนอะก็ดีเห็นบอกครูบาอาจารย์เลยมีโอกาสเดินโยกรมนั่งภาวนาและก็ได้ศึกษาปฏิบัติทั้งอาจารย์ประคู่สิริสมาจารคุณพร้อมคณะสง์ ญาติโยมกัน,นี่เนมมอนผูนันมาเว่าธรรมะเนมอนผู้นี้มาแสดงธรรมก็เลยเป็นการศึกษาพิเศษญาติโยมผู้ปรารถนาบุญพิเศษก็ม,มีโอกาสได้มาเดินโยกรมนั่งภาวนาผู้ไม่เวลาบ่หลายวันี้ตอนเศร้าก็มาถวายพัตตาหารแล้วก็ได้ฟังเทศฟังธรรม ให้ท่านและยังบพ่อรักษาศีลผอมและยังมีโอกาสฟังเทศฟังธรรมจัดเข้าในภาคภาวนาทั้งหมดเชื่อว่าทำบุญครบวงจรจริงๆวงจร,จร,จรของบุญคู่กันกับวงจรชีวิตชีวิตต้องมีวงจรของบุญถ้างั้นไม่คู่ควรกันและไม่สมบูรณ์บริบูรณ์จังสินะงานบุญเข่ากรมนะ บันียาโย่ยบางคนมาเศร้าลยมาแรงอีกมันยากกังเว้นนั่นเนี่ยมาแร้งกับมาอกาสมาบำบัดสวนมนตนกับครูบาอาจารย์แล้วก็ฟังเทศฟังธรรมบุญพิลึกอีหลีคันว่าบุญนะบุญเข่ากรรมเนี่ยคู่ควรแก่โลกมนุษย์โดยแท้เพราะอย่างที่ พบผู้อื่นนั่นคอนเสิรเป็นฟังจีิงจักหน่อยเนาะเพื่อทบทวนความจําเราทุกท่านทุกคนเป็นนักท่องเที่ยวเห็นบ่านักท่องเที่ยวความจําเป็นของนักท่องเที่ยวสิ่งจําเป็นของนักท่องเที่ยวก็คือพาสปอร์ตเห็นบ่า พัสปอร์ตม่เหตุยม่องใดสั์โลกทั้งพมนนี่แหละจะเป็นการโลกรูปโลกอรูปโลกพรมมโลกรูปพรมสิบหกชั้นอรูปพรมอีกสี่ชั้นบอมแมนมองเหตุพัสปอร์ตสวรรค์หกชั้นก็ไม่ใช่สถานที่ทำพัสปอร์ตนรเปสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ใช่สถานที่ทำพัสปอร์ตเห็นไ่ อันนี้วัตตะสงสารเลยนักธรรมชั้นเอกสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิระยานวโรรสทรงรถจนาเอาไว้นักธรรมชั้นเอกขึ้นต้นในวัตตะสงสารเพิ่นแยกเป็นส่วนเป็นส่วนพวกเข้าจึงเลิกเรียกว่าเป็นนักท่องเที่ยว บางพบบางชาติอาจจะเข้าถึงรูปประพรมสิบหกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งตามพาส,สปอร์ตที่มีอยู่เห็นปะไปท่องเที่ยวรูปประพรมได้ไนดะ้แต่ต้องทำพาสปอร์ตให้คู่ควรกันให้ถูกต้องเหมือนเราจะไปอเมริกาต้องไปทำบีซ่าเมื่อมีพาสปอร์ตเท่าที่ไปประเทศใดก็ต้องไปเหตุประเทศนั้นจังซีนะ่ะเพราะนั้นใครจะไปท่องเที่ยวรูปประพรม ต้องมีพาส,สปอร์ตและก็เขาออกวีซ่าให้ตามพาส,สปอร์ตนั้นไปท่องเที่ยวในอารูปพรมอีกสี่ชั้นก็ต้องมีพาส,สปอร์ตเมื่อพิสมีพาส,สปอร์ตแล้วเขาก็ออกวีซ่าให้แล้วก็ไปเทีาายมม่ยวอารูปพรมสี่ชั้นตามกําลังของพาสปอร์ตคือบุญนั้นเห็นปะ ถ้าผู้ใดใครก็ตามจะไปท่องเที่ยวเทวโลกคือสวรรค์หกชัน้นก็ต้องอาศัยพาสปอร์ตคือบุญนั้นแล้วเขาก็ออกวีซ่าให้เทวดาก็มีวีซ่ารูปประพรมรูปผมก็มีวีซ่าส่วนนรกเปรตสุรกายสัจจรรชาอันนั้นไม่ต้องมีวีซ่า จือไว้เธอไม่มีวีซา่าโอ้ยขออภัยไม่มีพาสปอร์ตก็ไปได้เหมือนเรือนจำไม่จำจำเป็นต้องเห็นปะ่ะเพราะศาลผู้พิพากษานั่งบาลังศาลตัดสินเมื่อตัดสินแล้วเจ้าหน้าที่เอาไปเข้าได้เลย เห็นปะนรกเปรตสุรกาศตะไรฉานก็เป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นสถานที่พบภูมิที่สัตว์โลกทั้งรูปภูมารูปพูมเทวดานรกเปรตสุรกาัตะไรฉานที่จะทำพัสอร์ได้มีที่เดียวคือโลกมนุษย์เห็นปะเพราะฉะนั้นถ้าต้องเฮ็ดไว้ได้พัสอร์นั้น มีหละบ่ไมีหละบ่ฮะ,ะกำลังสิเหตุวาสันวายมาสร้างเป็นเถอะบ่าหนื่พาน,อ, <c oughs> นอีกนาอเอา เข้าใจตัวมนุษย์สภูมินี่เป็นพวกภูมิที่เหมาะที่ควรเดอแต่ว่าทุกคนมาสู่โลกมนุษย์นี้ต้องรู้ว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวธรรมดานักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ได้แมนบอแมนบ,บอ่ได้อยู่อีหิีได เหมือนกันกับครูบาอาจารย์มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ญาติยโยมมาปฏิบัติธรรมทั้งเก้าวันเก้าคืนก็ตามเหรือมาเช้าต้องกลับแมนบอสิกลับบอไผสิอยู่ต่อในยกเมื่อคืนบอเมื่อเลยเห็นนะเห็นบอจังจินเ <laughs> นาะ เข้าใจตัวเพราะฉะนั้นป่าช้าจึงมีทุกหมู่บ้านแมนบอแมนบอเดี๋ยวนี้เพื่อสะดวกสร้างเมนไปเลยบอยากกับได้เนี่ยจงังสินะนี่เพราะฉะนั้นป่ารูปให้ฟังก่อนเด้อเราเป็นนักท่องเที่ยวจำเป็นต้องทำพัสปอร์ต เราอยากจะไปท่องเที่ยวที่ใดต้องทำพาสปอร์ตคือบุญน,นั้นให้ตรงกับสถานที่ที่เราจะไปจังทีนะหุจักเลยบ่าจากมนุษย์สิไปใส่หุจักเลยบอก สมว่าเราจากมนุษย์เราจะไปไหนหุ่นจักย่งฮะบ่หุ่นจักโอ้โหเนาะสีหอดใสน่นอกะมัอนีอ้เนาะบ่าวาเรื่องเออบ่าวาเรื่องนี้ซะเพราะว่าคนมันงองอยู่เออ เาตั้งใจฟังบัี้นอกพาสปอร์ต <c ười> คือเอกสารที่รับรองความดีของแต่ละคนพาสปอร์ตที่หลวงตาพูดนี้หมายถึงบุญบุญมันไม่หลายบุญเลยเฮ้าเหตุจังนึงได้แนวหนึ่ง อยากไปเที่ยวหมองอื่นบ่ได้ไห้ไปตามหันไหนจังสินะถ้าพูดถึงเรื่องชีวิตเราทุกคนนั้นชีวิตแปลว่าความเป็นอยู่เด้อชีวิตแปลว่าความเป็นอยู่จือไหวเด้อนะแบ่งออกเป็นสองส่วน หนึ่งกายสองใจถ้ากายกับใจยังอยู่ด้วยกันว่าสันสันสนอชื่อว่ามีชีวิตแต่ถ้ากายกับจิตแยกกันออกเวลาใดเอินว่าหยังตายยาสัน ง่ายอีีบอเห็นบอตายไดมันมันมีชีวิตได้เกินว่าตายตายแล้วเหตุยังไดต่อไปนะนี่แหละเป็นตาลุตนศาสตร์คนอีีเบิ่งแล้วเป็นตะเบิ่งตะเบิง่ง จังสิน่ะเพราะฉะนั้นทุกชีวิตเกิดมานี่ที่ลวงตาปารบอยู่บ่อยๆอยากให้ครูบาอาจารย์พูดอย่างไม่เข้าใจญาติโยมทุกูดอย่างไม่เข้าใจได้เข้าใจเสียถามอีกจักหน่อยนะดีใจบอเกิดมาเป็นมนุษย์เท่านี่หมด,ดีใจบอ,ด,จบอดีใจหลายบอสาธุด,ดังๆบ้างาอ,อืม มาปีใดถามบังก็ดีใจคือเก่าเนาะเอาพทธเจ้าพนตัดไว้ให้เราศึกษาเรื่องชีวิตทุกชีวิตเกิดมาแล้วมันได้อะไรบ้างได้อย่างแน่สิ่งที่ทุกคนจะต้องได้เสมอกันทั้งโลกเวาวจะศีระทั้งฝรั่งทั้งจีนทั้งแขกทั้งเยอรมันอังกฤษ ญี่ปุ่นอเมริกาลาวไทยเขมรเป็นต้นจะเป็นพระราชาพระราชนีทั่วโลกมหาเศรษฐีหรือยากจนเข็นใจมียศฐารรดาศักดิ์สูงเฉียดฟ้าหรือต่างกว่ารากหญ้าสดสวยงดงามเป็นผู้เลอโฉมทั้งจัก,กรวานยกให้เธอเป็นหนึ่งในจัก,กรวาลก็ตาม สิ่งที่มนุษย์เราจะต้องได้เสมอกันนั้นมีอยู่สี่ประการเน้อหนึ่งฟังบันถามแน่ตอบได้เพราะว่าโมในมงคลละสูตรพุทธเจ้าตรัสไว้สนทนาทำตามโอกาสอันควรนั้นเป็นมงคลยอดชีวิต พะนางหลวงตากเลยคันได้นั่งจัาสีสะดวกบวมเนบมเนเทศใดคันทำน้องเทศบเบาจะสีบวได้ใดอันนี้สนทนากันหันยานยมบอยังสงสัยอยู่ก็ถามได้จังสีนะ่าใส่กอดเอาเนาะเอาเนาะฟังได้บ้านเนี่ย เพื่อให้เกิดเป็นมงคลชีวิตอย่างก็บาจารย์ก็สนทนาได้ล้มตาไปบงางใดนี่ขั้นเผ่าซื่อๆมันก็เว้าได้อยู่แต่ว่าความเข้าใจของผู้ฟังนั้นเกิดความสงสัยน้ำบอหรือจังไหดขันเพนเอวางกระสาทุมิจัดแมนตัว บางเธอไม่เป็นจังสันถาแต่จอบเพ่นเศร้าปวดขาเลยเพิ่นเทศดนเนาะยังมาจมให้พระอีกบบดเพิ่นเอวังก็สาธุเพิ่นเทศยังแหละลืมเห็นบอเนาะเพราะฉะนั้นลูตาก็เลยถามไปนั่งบ่แมนมาสอดเอยียงไหน,น พระเจ้าพนแสดงไว้เป็นมงคลยอดชีวิตเอาบันทึฟังได้ดีใจไหมที่เราทุกคนจะได้ผมงอกดีใจบอบ่ได้ว่าอันาตามไว้เน,น,นี่ยต่ดีใจบอดบดีโยนเอา <c oughs> มาสร้างเปลี่ยนบางยาคือว่าสาธุสันเกิดมาเป็นมนุษย์แ้ะดีใจไหมพระเจ้าตรัสว่าทุกคนต้องผมงอกบันเ้ต่อไปได้บันดีใจไหมที่เราจะได้ตาฟ้าฟางหูหนวกตึงฟันหลุดฟันล่วงดีใจไหม ฮะบ่ดีเอาบ่ได้ว่าตัวหั่นบ่ให้ว่<บ>าต่อยังว่า,าถามแนี่ได้ตอบจังสัน่นจังสี่นาอันนั้นเพิ่นจำย้อมซื่อเฮ็ดจังใดกับ่ได้ก็กกเลยเ่ลยๆแต่มึงเพิ่นว่าสารุตนศาสตร์เอาทุกชีวิตเกิดมาน่ะต้องทำความเข้าใจ ร่างกายทุกคนต้องสะพรั่งพร้อมปฏิเสนและเอ็นแมนบอกย่อนยานตรงเตงตุกกระบางคนก็เป็นเหอบเป็นเหอบดีใจบอกแน่เห็นบอกเอาฟังต่อไปทุกชีวิตพุทธเจ้าตรัสต้องอ่อนเปรียปร้ยเพียแรงลงตามลำดับ เกิดนานเท่าไหร่ยิ่งเหนื่อยยิ่งอ่อนเปรีย้ยเพียแรงเหนื่อยลงเหนื่อยลงเมื่อยลงเมื่อยลงกูไปหน่าบ่ได้กูไปวัดบอดกูลงเฮือนบ่ได้เห็นไหมจนเดินไม่ไหวมีแต่นั่งนั่งก็ไม่ไหวมีแต่นอนติดเสือตีนหมอนหายใจกระแผวกระแผวกระแผว จะตายแหล่มิตายแหล่เพราะความแก่ชราภาพดีใจบอบบอบพันวบันสมว่าผัวเนาะหายใจกระแผวกระแผวเมียรลยว่าชื่นใจพ่อมีบอในโลกเขาคันเมียพ่มสิตายว่าสิสะผัวเลยว่าดีใจมากๆแม่ มีบอกผู้ใดที่ตายรถชื่นใจท่านหลวงตาว่ามันบ่มีดอกแมนบอกความทุกข์ของชีวิตจือไวเดออย่าหลงร่างกายเป็นเช่นนั้นข้อที่สองบันอันนี้ข้อเดียวได้เนี่ยทุกชีวิตเกิดมาต้องเจ็บต้องปวดแมนบอ มีสิทธิ์ปวดตาปวดหูปวดท้องปวดไส้ปวดฟันปวดแข้งปวดขาแมนบอเป็นต้นดีใจบอดีใจบอบอพันว่าหลวงบอมีแนวดีใจแน่พิกแล้วหันกำหนดบริวัางยาน,นั่น อยากพิษหนออยากพิษหนอแล้วค่อยพิษหนอพิษหนอบอบอกรรมฐา,านรั่วทั้งหมดเลยืจอไวเดอเออขันปุบปั๊บนี่กรรมฐา,านรั่วพระก็ตามโยมก็ตามคือกันเออเออนั่นแหละปุบย้ำใดหัวย้ำหัน <c oughs> เห็นบ่อกพริกจักเถื่อแล้วมะามันนงทำวันมาหอดนี่นับบ่อได้เห็นบ่อดีใจบ่อถามอีกเนี่ยเห็นผัวปวดโอ้ยใจะไม่ค่อยปวดขาไม่น้องชื่นใจเมียว่าเห็นบ่ออ้าวยังมียาขอที่สอง ร่างกายคนเราสมเด็จพอ่อแสดงไว้เป็นรังแห่งโรคเห็นปะห้างโรคได้เนี่ยจะไปหลงมั่นใดปฏิวัติของกูปะทามันเป็นโรคมากเป็นน่าใดเราเป็นโรคมะเร็งมะเร็งกูว่าจ้าสนบอกเห็นปกมันต้องคิดนะทุกคนมีจิตเป็นโรคตาแมนบอก ตากระจัดสพับตาอันเป็นโรคกันดีโรคหูโรคจมูกโรคตับโรคไตโรคไ้โรคพุงโรคความดันโรคเบาหวานโรคเส้นเลือดตีบโรคมะเร็งโรคหัวใจเป็นต้นดีใจบอเห็นปะต้องอันนี้คือกรรมฐานนะต้องพิจารณาอย่างนี้ ถ้าไม่เกิดธรรมสังเวทในชีวิตจิตจะไม่น้อมไปสู่ความเพียรเพราะกิเลสมันจะครอบงำจิตปนัน้นอารีไใดต้องคิดจนมันป่งธรรมสังเวทอีรีพุ่นเดี๋นี่สองข้อเลยนะเอาข้อที่สามดีใจไหมที่เราทุกคนจะได้ตายดีใจบ่หยกเมื่อคืน แต่ว่าตะลุ้นสารมองแต่ว่า<笑><笑>เห็นบ่ทุกชีวิตเกิดมาต้องตายบ่แมนแนวสิหลงมันเน่แต่ทุกคนก็ไม่อยากตายดอกเนาะแต่ว่าป่าช้ามีทุกหมู่บ้าเดี๋ยวนี้พัฒนาไปสู่ความเจริญในการตายเพื่อความเป็นศักดิ์ศรี นอนสำหรับผู้ตายสร้างเมนเอาไว้เลยเห็นบ่เมนไม่ได้เอาไว้เพื่อเผากบเมนบ่บ่ได้สั่งเมนเอาไว้อบไก่ในเมนบ่บ่ได้เอาไว้เผาปลาคอเลี่ยงกันไหนเอาไว้เผาคนคนคือใครคือผู้สร้างเมนเองเมนบ่เขาก็บริจาคกันไหมคันประชุมกันผู้ใหญ่บ้านกำนันคณะกรรมการ บ้านอื่นมีเมนหมดแล้วแต่บ้านเรายังล้าสมัยพุ่นนะ่ะต้องทันสมัยบ้างปะ่ะนะพวกสาหารือกันนะควรสร้างเมนไหมบ้านเราสมควรพุ่นอนะมีมติเป็นเอกฉันควรสร้างบ่อยากตายได้เนี่เงือบบอเห็นบ่อันนี้ข้อที่สามทุกชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ ประการสุดท้ายสมเด็จพอ่อได้ทุกคนนะดีใจไหมที่เราจะต้องพรัดพรากจากกันเลยกันดีใจบ่เห็นบ่สุดท้ายนั้นนี่นะทุกคนต้องพรัดพรากจากกันเลยกัน ทำความเข้าใจในชีวิตให้มันถูกต้องชัดเจนสามีต้องรพระภาจากพัญญาพัญญาต้องรพระภาคจากสามีพ่อแม่ก็ต้องรพระ้าจากลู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 กก็ต้องพระภาจากพ่อจากแม่ปู่ย่าตายาย Stanford, รพระภาจากหลานหลานเหลนเหรนหลานหลานเหลนเหลนต้องรพระภาคจากปู่ย่าตายายปู่ทวดตาทวดยา่าทวดยายทวด ญาติพี่น้องทั้งโลกต้องพราดพากจากกันและกันดีใจบ่เห็นไหมเพราะฉะนั้นฝากสรุปไปฟังสั้นๆว่าเรามาท่องเที่ยวโลกมนุษย์นี่นะนักท่องเที่ยวย่อมไม่มีสิทธิ์อะไรฝากเดอ้ขอขบายจารย์ญาโยมเราไม่มีสิทธิ์นะ ทุกคนไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกันสามีพัญญาไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกันตาลุตุนกันบ่พ่อแม่ลูกก็ไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกันญาติพี่น้องทั้งโลกไม่มีใครผู้หนึ่งมีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกันแม้ชีวิตเราเองเราก็ไม่มีสิทธิ์เห็นบ่ บอมิสิตได้เ้าเนี่ยถ้าผู้ใดเข้าใจอย่างนี้จริงๆความทุกข์จะลดลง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 ตามลำดับเห็นปะประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมทั้งนั้นเลยเออเอาประโยช์ผลชีวิตแบ่งออกไปสองส่วน้วแมนบอง หนึ่งกายสองใจอันนี้ว่าเรื่องร่างกายได้นี่เอาฟังทีนี้ความจำเป็นของชีวิตสมเด็จพ่อก็แสดงไว้อีกเราทุกคนต้องเข้าใจเรื่องชีวิตหลักธรรมสมเด็จพ่อแสดงไว้ชัดเจนเลยเราทุกคนให้อาหารกายความจำเป็นของชีวิตประการแรกคืออาหารเห็นบะ อย่างอื่นไม่มีถ้าขาดอาหารอย่างอื่นมีอยู่ถ้าขาดอาหารก็คือตายปนันไดนทังตายไดน,นี่เพราะฉะนั้นอาหารนั้นจึงเป็นความจำเป็นของชีวิตประการที่หนึ่งเมื่อเราให้อาหารกายอย่างดีแล้วอย่าลืมให้